สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ก็สิพาพี่พาน้อง เบิ่งคุณชายเพิ่นทำความสะอาดบ้านตอนแลง เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นว่า เมื่อวานนี่พากันกินข้าวกินน้ำแล้ว เพิ่นว่า บาดนี้มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า พ้อกับคุณชายเพิ่นพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณชายเป้ที่รัก
ก่อนครับ
เฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ คือขยันแท้ ลูกเขยใหม่
อันนั้นแหม กินข้าวแล้วกับต้มกบแล้วกับมาถูอันนี้ เพราะว่ามื้อจัดงานวันเกิดมันเปื้อนแหม
ค่ะ
สวัสดีครับ ถูพื้นอยู่พี่น้อง
อันขยันใหม่เนาะ อันลูกเขยกับพ่อเฒ่าจับกบนั่นเนาะ
จับงู
พ่อเฒ่าบอกว่า อันลงไปโลดลูก อันอยู่ในหั้นบ่มีกบดอก มีแต่งูเพิ่นว่า ลงไปอยู่หั้นบ่มีกบดอก มีแต่งูเพิ่นว่า พี่น้องเบิ่งในความขยันของที่รักเนาะค่ะ
ว่า
เอาแฟบใส่นะคะ แล้วก็ถูไป
ตายแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวมันก็สะอาด
อ้าว โทรมาให้กำลังใจแล้วนี่
โทรมาให้กำลังใจค่ะ
โอ้ย นั่นคือสิการเมื่อคืนนี่แหละ ที่มารับมานอนอะ
ว้าย บ่หลับบ่นอนบ่ได้เด้ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเป้ความน่ารักของลาวค่ะ พี่น้อง เพิ่นกะ นอนเว็น บาดนี้หนูก็เลยว่า เอ้า ที่รักเป้ เจ้านอนเว็นเฮ็ดหยังเนี่ย เจ้านอนสับหัวแลง จักหน่อยเจ้าสิบ่นอนเด้ยามกลางคืน บ่นอนก็บ่เป็นหยังดอก บ่นอนข้อยก็สิให้เจ้ากล่อมข้อย เพิ่นว่า โอ้ย เว้าคักหลาย สิได้กล่อมกันนอน
เบิ่งนี่ครับ
อะไรนะคะ
เบิ่งนั่นถูแล้วแล้ว เบิ่งนี่
ถูแล้ว ถูแล้วก็เอาน้ำฉีดใส่สะอาดไหม
สะอาดดีครับ ใส่แฟบดีๆ เลย แล้วแฟบไปเรื่อยมันก็ร้อน โอ้ กินบนบนยังไงแซ่บ
แซ่บอยู่บ่คะต้มกบ
แซ่บครับ มื้อวันเกิดนะ เขาปรุงหม้อต้องเบรกมันด่างไม่ถู
แม่นค่ะ เพิ่นว่ามื้อวันเกิดเนี่ย ปงหม้อไว้ แล้วก็ก้นหม้อมันอันดำๆ นะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยทำความสะอาดหน้าบ้านเพิ่น
เพื่อนยาขึ้นมาอ้วนอ้วนเนี่ย
คุณยายก็ม่วนฟ้อนอยู่ตลอดนั่นล่ะคุณยายนั่น คันมีหมู่ ไม่รักเธอแล้วจะรักใครคะ ดูสิ ดูแลบ้านให้อย่างดีเลย ทำความสะอาดบ้าน
ไปทางไหน
รักมากที่สุดนะคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ รักมากที่สุดนะ
น้ำตีด น้ำตีด มาเด้อ มาล้างนำกันเด้อ
ครับ เอาแฟบใส่แล้วก็ฮุกไปเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง มันกะเกลี้ยงสะอาดสะอ้าน บ่ว่าสิเป็นคราบอาหาร หรือว่าเป็นพวกแมงไม้แมงหยังตกยามมื้อแลงจั่งซี้นะคะ มันก็จะได้สะอาด โอ้โห หล่อจังเลยค่ะ
เปื้อน เปื้อน รอวันไหน
น่ารักที่สุด
เอาอัดคลิปตัวเนี่ย
เอา ก็อัดคลิปบอกพี่บอกน้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนเย็นเด้อ หลังจากการกินกบ ต้มกบครับพี่น้อง ต้มกบแล้ว แล้วก็มาถูหน้าบ้าน เพราะว่าในมื้อวันเกิดมาปงหม้อข้าวเปียกพี่น้อง พื้นมันเปื้อนเลย ต้องได้ถูให้มันสะอาด
ค่ะ
ถ้าว่าบ่สะอาดพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็อาจสิสกปรก บ่มัก บ่เป้ก็บ่มักเปิดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ดีแล้วล่ะ ดีละ ดูแล
ก่อนที่เข้านอนอาบน้ำก็ตาม ต้องล้างตีนก่อนนอน แต่ละมื้อก็ได้
เพราะว่าคันหน้าบ้านเฮาสะอาดสะอาด มันก็ย่างไปย่างมามันก็หอมเนาะ
แม่นครับ โอ้ ได้ยา แต่ว่าได้เสน่ห์แห่งหอมนะนี่ ใส่เสน่ห์แห่งหอมนะนี่
ปานนั้นเลยบ่คะ
บ้านผู้ใดเด้ล่ะ เออ บ้านคุณพี่ก้อย เรืองแสง คือบ่ของบ้านเนี่ย
เอา เฮ็ดโลด ที่รัก เฮ็ดโลด คนอยู่บ้านผู้ใดกับผู้นั้นตั๋ว เป็นผู้อยู่ เฮ็ด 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 อยู่ดีมีแฮง พ่อกับแม่ อัน กับน้องนุชสิได้มาเที่ยว
เพิ่นอยากมาอยู่เด้น้องนุชนะ
ให้น้องนุชมาเที่ยวนำ
ตาเพิ่นเบิ่งหนัง
น้อง คะ ตาก็ดูหนังใช่ไหมคะ
บ้านข้างในก็ใครแน่ยังเป็นตา ตัดตั้งแต่มื้อเอาข้าวสารมาพุ้นละ
ค่ะ
กินข้าวแล้วไป
ทางนี้กินนึ่งเผือก
ฮะ
กินข้าวเช้าแล้วค่ะ ตอนสายๆ ก็จะกินไอ้นั่น คุณแม่กับเพื่อนๆ ก็จะทำส้มตำ
กี่โมงกี่ยาม
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงค่ะ อีก 5 นาทีบ่าย 2 โมง
เกินกัน 6 ชั่วโมง
แม่นค่ะ เกินกันประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงนี่แหละค่ะเปเป้ เบิ่งแน่พี่น้อง ขยันแฮงปานนี้นะ ลูกเขยเมืองอุบล
ออกกำลังกาย
เอา อันขัดไปฮอดโรงรถนำแน่เด้อค่ะ
ฮะ
โรงจอดรถข้างๆ น่ะ มันเป็นกระเบื้องแบบนี้แหละพี่น้อง แบบว่าแฮ่งขัดก็แฮ่งสะอาด มันก็เหลื่อม มันก็เงานะคะพี่น้อง มันหอม เพิ่นที่รักก็กินต้มกบ อะไรนะคะ เป็นให้ทุกอย่างเลยไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับ
นั่นแน่
เป็นได้ทุกอย่างนะ
เป็นได้ทุกอย่างเลยนะที่รัก สรุปแล้วอันกินต้มกบ อันคุณยายได้เอากบไปขายนำอยู่บ่คะ
บ่ เราจะกินเอง
อ๋อ เอาไว้ปิ้งกับเอาไว้อันนั้น เอาไว้ปิ้งกับตากแห้งเนาะ
บ่แล้ว ปิ้งกินนี่แหละ
แม่นค่ะ
ยายต้มเท่าไหร่ เอาเลย
ดูความขยันค่ะพี่น้อง
โอ้ งามตาเด้บัดนี้ ตาก็ลูกดี จานที่ผลิตตัวเนี่ย
ค่ะ อันนี้สิฝากพี่ฝากน้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ทางเฮาค่ะ
แม่นบ่ครับ ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ก้อยแล้วก็บ่าวเป้นำนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับตอนเย็นมื้อนี้ก็ล้างพื้นหน้าบ้านจ้ะพี่น้องเอ้ย ล้างพื้นหน้าบ้านเนาะ อายจักหน่อยก็หาอาบน้ำอาบไหนแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ย ยังนอนหลับฝันดีพี่น้องเอ้ย ยังนอนม่วน ตอนได้ออกกำลังกาย
ดีแล้วล่ะค่ะที่รักที่ได้สะอาดสะอ้าน อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ที่รักมาหอมแก้มเลยค่ะ
ครับ ครับ สิปิดแล้ว
ปิดมันก็เปิดแล้วละ
ครับ
ปิดไว้มากครับ ปิด ปิด